อ้าวเด็กหญิงพิมพ์มาแล้วเหรอ
อ้าวยายขิงมาแล้ว ในกระเป๋าเธอมีอะไรอะทำไมอุ้มแบบนั้นน่ะ อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม
อ้าวแล้วเธออะไรมา นั่นน่ะทำไมต้องอุ้มมาด้วยทำไมไม่ลากมา อ๋อ มันหนักอะ
หนักเลยไม่ล่ะ น้องพิมพ์ดูอะไรอ่ะมันชักแปลกๆแล้วนะ
นั่นสิ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
มีเสียง เฮ้ย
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 นกเหรอ
แต่ใครมาอยู่นี่ได้ไงอะ ฮะพิมพ์เธอเอานกมาโรงเรียนเลยเหรอ เออเปล่า ทำไมมันมาอยู่ที่นี่ล่ะ
เออไม่ได้นะพิมพ์ครูเห็นนะเป็นเรื่องแน่เลย
ฉันไม่ได้เอามานะฉันไม่ได้เอามา แม่เอามาแล้วมันจะมาอยู่ในกระเป๋าเธอได้ไง นั่นสิ เออนั่นดิ มันแอบเข้ามาเองมั้งอะ
ฮะ
เป็นไปได้ไงอะ พิมพ์ฉันว่าเธอแอบเอามาได้เลยใช่ไหม
อื
เออเปล่าไม่ใช่
ม นี่ถ้าครูมาเห็นนะเตรียมไปพบผอเลย
ใช่ต้องไปพบผอแน่เลย
อืม
ก็ฉันไม่ได้เอามานี่มันมันเข้ามาอยู่ในกระเป๋าฉันเองอะฉันไม่รู้ มันเป็นไปไม่ได้ว่าแต่ขอเอามาเล่นหน่อยสิ เออได้โอ้ยน้องกลัวน้องกลัว น่ารัก นี่ ชื่อแตงไทยเหรอ ใช่ชื่อแตงไทย เลย นี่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  ชื่อแตงโมเหรอน้องพิมพ์ ชื่อแตงไทย
อ่าเป็นไงคะเด็กๆอ่ะเด็กๆเป็นไงคะหยุดเสาร์อาทิตย์มาวันนี้พร้อมเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะเด็กหญิงพิมพ์ทำไมเธอนั่งหันข้างให้ครูล่ะคะ
คือหนูนอนตกหมอนคอเคล็ดนะคะครู
อ่ะแล้วเธอจะนั่งเอียงๆแบบนี้เหรอ
ค่ะได้ค่ะหนูเรียนได้ค่ะ
อ่าอ่าน้องพิมพ์อ่าตั้งใจเรียนนะคะเราจะเรียนวิชาเกษตรนะคะเราจะเรียนเรื่องวงจรชีวิตของนกค่ะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะว่านกเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นตัวเนี่ยเขามีวงจรชีวิตยังไงใครรู้บ้างคะ นกออกลูกเป็นอะไรคะ
ไข่
อ่านกออกลูกเป็นไข่นกจะออกลูกเป็นไข่พอไข่ออกมาก็จะแม่พ่อเอ่อแม่กับพ่อก็จะฟักกกไข่แล้วค่อยออกมาเป็นลูกนกอ่ะเด็กๆคะไม่ได้ฟังครูเลยเหรอทำไมทุกคนดูไม่มีสมาธิอะไรกันก็ไม่รู้อะคะ ฮะเด็กหญิงพริมเนี่ยครูเห็นหลายครั้งแล้วนะคะยุกยุกยิกยิกเนี่ยเดี๋ยวจะโดนตัดคะแนนนะคะครูพูดถึงไหนแล้วคะ
ครูพูดถึงนกออกลูกเป็นไข่ค่ะโอ๊ย
อะอะไรคะ
เปล่าค่ะไม่มีอะไรค่ะดินสอแทงค่ะ
โอ๊ยอะไรของเธอเนี่ยอะไรคะเด็กชายครับ
เออเด็กจิ๋วเอานกมา
เด็กชายครับเธอพูดอะไรก็ครูสอนเรื่องนกอยู่ไงคะมันนก
จริงๆค่ะว่าเด็กจิ๋วเอานกเข้ามาในห้องเรียน
ฮะจะเป็นไปได้ยังไงใครจะเอานกมาโรงเรียนได้ ไหนเด็กหญิงพริมเธอเอาอะไรไว้ใต้โต๊ะน่ะ
เออไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วเธอก้มเธอมองครูสิเธอก้มหน้าทำไมคะ
เอออย่าอย่าลูก
อะไรลูกอะไรลูกดินเธอเรียกดินสอว่าลูกเหรอไหนเอาขึ้นมาเลยเธอเอาอะไรมา
ทีมเธอเสร็จแน่คราวนี้ครูดูเลย
ไหนไหนไหน
อยู่นี่อยู่นี่ ไม่นี่อยู่นี่
ไหนไหน
เออคือนี่ค่ะ
ฮะ เธอเอานกมาโรงเรียนจริงๆด้วยเหรอ
คือมันมันเข้ามันเข้ามาในกระเป๋าเองหนูไม่ได้เอามาค่ะ
เขาจะเข้ามาเองได้ยังไงถ้าเธอไม่เปิดกระเป๋าให้เขาเข้ามา
เอาเออเออคือว่าเมื่อคืนหนูเปิดกระเป๋าทิ้งไว้อะค่ะสงสัยมันจะเข้ามาค่ะพิมพ์โดนแน่ๆโดนแน่โดนแน่
แน่เรื่องไปถึงผอแน่
เด็กหญิงพริม
หนูผิดไปแล้วค่ะหนูผิดไปแล้ว
นกเธอชื่ออะไรจ๊ะ
แตงไทยค่ะ
น่ารักมากเลย ชื่อชื่ออะไรเขาชื่ออะไรนะแตงไทยอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
สองสามเดือนค่ะ
หรอแล้วเขาพันธุ์อะไรเนี่ยหูพันธุ์นี้ครูว่า
ไวเบลลี่ไค
โอ้โหพันธุ์นี้แพงมากเลยนี่เนาะแล้วก็ฉลาดด้วยใช่ไหมอุ้ยน่ารักจังเลยลูกน่ารักครูชอบครูชอบ
ครูแล้วหนูไม่โดนทำโทษใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ฝากครูเลี้ยงก่อนก็ได้นะครูชอบมากเลยอ่ะ
เอาครูแล้วผอไม่ว่าเหรอคะ
เออก็ผอไม่รู้อ่ะผอจะว่าได้ไงล่ะนะผอไม่รู้
อ้าว
เออน่ารักจังเลยแตงไทย
ตกลงครูชอบนกอ่ะทุกคนนั่ง
นี่นี่แล้วที่บ้านจะมีอีกไหมตัวอื่นมีไหม
อ๋อมีแต่ว่ามีค่ะมี
เหรอมีเยอะเลยเหรอแล้วแล้วแบบนี้มีกี่ตัว
แบบนี้มีหนึ่งตัวค่ะ
แบ่งให้ครูตัวนึง
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
มีตัวเดียวเองเหรอตัวนี้น่ารักครูชอบนะ
ไม่ไม่ไหว
อ่ะเดี๋ยวครูอ่ะขอพาไปเล่นหน่อยนะแล้วเดี๋ยววันหลังเธอก็พามาบ่อยๆได้นะครูชอบครูอยากเล่นกับนกนะคะขอพาไปเล่นกันนะ
วันนี้ไม่สอนอะไรเลยเหรอ
ไม่สอนแล้วอ่ะนะก็คือเล่นกันไปเลย
ทุกคนได้เวลาเล่นแล้วเย้ ตามครูไปดีกว่า
นักเรียนคะเดี๋ยววันนี้ครูสอนเป็นวันสุดท้ายแล้วนะ
ทำไมอะคะครู
ครูโดนผอสั่งย้ายค่ะ
ฮะ ย้ายไปที่ไหนอะคะครู
ย้ายไปสาขาเขาเขียวค่ะ
ฮะ ทำไมไปสาขาเขาเขียวว่าครูที่นั่นมีโรงเรียนเหรอคะ เออใช่ค่ะทำไมอะคะทำไมอะคะ
โรงเรียนก็ไม่มีหรอกมีแต่นกไงก็ครูไปเล่นกับนกเป็นเพราะเธออะเธอเอานกมา วันหลังทุกคนห้ามเอาสัตว์เลี้ยงมาโรงเรียนนะคะ
เฮ้ย นี่เราจะโดนสั่งย้ายด้วยหรือเปล่าเนี่ย